นี้นะครับก็รอรุ้นเลข รัฐบาลไทยได้แล้วเด้อวันนี้จะเอาลงเลข
ปู่ครับหลวงปู่ใจดี ไปเพื่อนบ้านครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลครับวันนี้ เราพา เอฟ ซี เดินทางไกลมาถึงโขงเจียมอีกแล้วครับ วันนี้ก็ มาที่วัดปู่มุจลินอีกครั้งนะครับหลังจากวันนี้พรุ่งนี้นะครับจะมีการทอดกฐินณวัดนี้ เราก็เลยจะให้โชค เอฟ ซี ก่อนในงวดแรกนะครับคือลาวงวดวันนี้นะครับเนาะ ท่านใดที่ดูอยู่ก็นะครับยังรอเลขของกุมารอยู่ก็นี่เลยนะครับตาม วันนี้เราจะได้เลขจากกุมารที่วัด ปู่มุจลินนะครับ นี่ครับ เสด็จปู่มุจลิน วันนี้นะครับก็รอรุ้นเลข รัฐบาลไทยได้แล้วเด้อวันนี้จะเอาลงเลขครับ แม่แดงนะครับซึ่งเป็น ท่านใดที่ได้ดูแล้วนะครับเราก็จะ ถ่ายดูตรงนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะไปลงไปรีบลงคลิปเราก่อนเดี๋ยวจะไม่ทัน เอฟ ซี ขอบคุณมากครับนะเดี๋ยวไปดูที่ว่าน้องกุมารจะให้เลขอะไรในงวดนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันอีกครั้งนะครับเอาแบบอันนี้รีบรีบด่วนเพิ่งมาถึงครับ รีบปล่อยเรียกให้ เอฟ ซี เลยขอบคุณครับสำหรับนี้ ไปดูแม่กุมารน้องกุมารจะให้ตัวไหนสวัสดีครับ
ปู่ครับหลวงปู่ใจดีครับ พ่อครับขอขอนมกินหน่อยหนูมาไกลครับ
นมอยู่ในรถ
หนูอยู่กับหลวงพ่อนู่นกลางดงครับ
ไอ้มีไหมล่ะเราจะมิ้นสักขวดไม่อยู่แถวนั้น
ไม่ไม่มีผมมีนมอยู่
เออ
ลุง
ครับ
กุมารน้อยเอ้ย
ครับหนูหนูให้หนูมาอยู่ด้วยได้ไหมครับหลวงปู่
เออ อยู่อยู่นี่ไม่เลี้ยงเด็ก
หนู หนูมาเรื่อยครับมากับพ่อครับ
เออก็ไม่เป็นไรมาแล้วกลับบ้าน
พ่อบอกว่าหลวงปู่ใจดี
เออ
หลวงพ่อกับแม่บอกว่ามาทอดกฐินกลับกลับแล้วก็กลับไปนะให้หลวงปู่เป่าหัวให้
เออ ดีแล้วสาธุ
หลวงพ่อครับหนู หนูหนูว่า
มึงเอาสักอย่างเถอะวะ
จะให้หลวงพ่ออยู่นี่
จะ จะจะเอาหลวงพ่อหรือจะเอาหลวงปู่ดู
ก็ที่นู่นหลวงปู่ครับนี่ก็ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยหลวง หลวงปู่กวาดตลาก็ได้ล้างบาตรก็ได้หลวงปู่ใจดีหลวงปู่
ล้างบาตรเลย
แม่บอกว่าหลวงปู่รูปหล่อครับเป็นหนุ่มๆยังสวยเลย
เอา เอา โอ้เอา เอาก็ไป เมื่อกี้ล้างบาตรตอนนี้มาหลวงปู่รูปหล่อละ
ก็หนูมากับแม่เรื่อยๆครับ
เออเออดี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 
ครับมาตั้งตั้งหลายเที่ยวแล้วครับ
เออดีดีดี
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้หนูหนู หนูพ่อหวยลาวออกนะครับ
ครับเลขออกอะไรกุมาร
อู้ก็ซื้อตัวที่หนูให้นะครับห้าสามอะครับ
บอกพ่อหน่อย ตัวไหน ห้าสาม
ครับแล้วก็ห้าสามตัวกันเจ็ดหกก็ครับ
เจ็ดหกห้าสาม
บอกให้เขาซื้อครับเขาจะได้ ถูกกันเยอะๆจะได้เอาเงินมาให้หลวงปู่ครับ บอก เอฟซีของพ่อเลยครับเขาจะได้ส่งให้หลวงปู่ครับ
ครับ
<laughs> ดูเห็นพ่อไหมเห็นเห็นนู่นหนูเห็นเสาตั้งศาลาแล
อื้ม
วยังไม่ติดเลย ต้นไม้เยอะเลยเนาะ พ่อไปไหนครับ
ใจเย็น
เย็นไหมครับน่าอยู่เนาะเนาะแม่เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูดึกพาไปนู่นพ่อพ่อบอกเขาเลย ให้ชื่อห้าสามครับเขาถ้าเขาถูกแล้วเขาจะได้มาช่วยกันเยอะๆจะได้โอ้ พ่อพ่อบอกให้เขาชื่อห้าสามนะครับ เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนตรงไหนดีเนาะ <laughs> นอนหน้าทำหลวงปู่ก็ได้ นอนตรงนี้ ไอ้ขาเป๋ทำไมไม่มาครับแม่ครับ
เกี่ยวกับพูด
ไอ้ขาเป๋เกี่ยวก็พูด
อืม
<laughs> ไอ้ขาเป๋ พวกแม่พวกพ่อกินนมกินข้าวกันเมื่อกี้เนี่ยไม่เรียกหนูกินเลย หนูก็เรียกหนูมาแล้วก็ไม่ให้หนู สวัสดีครับ
ลืมไปเนี่ย
หนูหนูไม่ได้กินอะไรเลยมาพ่อแม่เรียกหนูมาด้วย
ไม่ได้กินอะไรเลยถึงเลย
หิวพักกันเนาะค่ะ
หิวครับ
ดีนะซื้อตีนมา
ก็ตั้งแต่เช้าครับ
ถ้าไม่ซื้อตีนมาแล้วคือก็
เดี๋ยวเอาไว้กินมืดๆก็ได้
โอ้เดี๋ยวไปซื้อใหม่
ซื้อไม่ได้ เข้าวัดเนี่ยเข้ามายากนะถ้าหลวงปู่ไม่เปิดทางก็เข้ามาไม่ได้
ไม่เปิดยังไงไม่เปิดจะมาถึงวัดเนี่ย
มีที่กล่องครับ
นะฮะกินไปเถอะ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว ช่วยหลวงปู่อีกครับ สวัสดีครับ
ลุงเขาอ่านอะไรตัวใหญ่ ลุงก็ไม่ตัวใหญ่
เดี๋ยวมืดแล้วเดินไม่ได้ เดี๋ยวหลวงปู่ตีครับ
เอาบอกชัดๆอีกทีดิ
ก็ก็ให้เขาแทง สามห้าครับ
สามห้า
ตัวกันก็หกเจ็ดครับแค่นั้นนะครับครับ
สามห้ากับหกเจ็ด
ของน้อยครับ
หวยไป ไป ไปต่างประเทศใช่ไหม
ครับ ของของน้อยจะพาพ่อพ่อไปเพื่อนบ้านครับ
ไปเพื่อนบ้าน วันนี้ไปเพื่อนบ้านนะครับ
ไปไปเพื่อนบ้านครับ
วันศุกร์นะครับวันนี้วันศุกร์ จะพาไปเพื่อนบ้าน
ครับไปเพื่อนบ้านครับเดี๋ยวถ้าถูกแล้วหนูจะพาขึ้นเครื่องบินไปเพื่อนบ้านก็ได้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โขงเจียม
หนูไปแล้วครับเดี๋ยวไปเดินดูก่อนเดี๋ยวมืดมืดไม่มาคุยกันใหม่ครับพ่อครับหนูมาหาหลวงปู่ถึงวัดแล้วไปไหว้เขาก่อนครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สามห้าแล้วก็ ตัวกันหกเจ็ด เจ็ดหกนะครับน้องกุมาร
พี่โอนไปไหว้นาทำยัง
น้องกุมารน้อยมาบอก
เห็นยัง
ที่วัดปู่มุจลินไปเดี๋ยวเราจะพาไปเดินดู
คนก็เห็น
เนี่ย
งานกฐินนะครับเด้อ
โอ้ยไปจนปวด
เมื่อสักครู่กุมารก็ให้มานะครับ เลขเน้นเลยนะครับคือสามห้านะครับเลยสามห้า เพื่อนบ้านนะครับงวดวันที่แปดนี้นะครับเด้อพรุ่งนี้ก็ จะมีการทอดกฐินที่วัด นะที่วัด ปู่มุจลินเรานะใครที่ยัง ติดตามเราอยู่นะครับจะมีหมายเลขบัญชีอยู่นะครับเด้อ ท่านใดที่สนใจจะร่วมทำกฐินในวันนี้เออพรุ่งนี้นะครับเด้อ ถ้า เลขน้องกุมารนำมาให้ที่ วัดปู่มุจลินนะอาถ้าออกตรงๆนะก็ช่วยนะครับทางวัดได้เลยครับเด้อ หมายเลขบัญชีเดี๋ยวไปดูหมายเลขบัญชีให้ครับสักครู่ อ่ะนะครับนี่คือครับหมายเลขบัญชีครับอาจจะไม่ชัดเดี๋ยวเน้นๆเลยนะครับ ถ้านะครับ เพื่อนบ้านวันนี้นะครับถ้าเข้าสามห้าหรือหกเจ็ดมานะครับท่านใดที่อยากร่วม ทอดกฐินนะครับนี่ครับขอเชิญร่วมทำบุญทอดกฐินสามัคคี เพื่อสมทบทุนสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะวันที่แปดนะครับ คือวันนี้วันที่แปดทอดถวายณสถานปฏิบัติธรรม ผา วังผาพญานาคราช อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เราเดินทางไกลมาถึง ปู่มุจลินอีกแล้วนะครับ ก็นี่ครับหมายเลขบัญชีนะเด้อ กองกฐินก็อยู่ไกลหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะรีบลงให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อน วันนี้เตรียมงานวันที่เก้าทอดนะครับนี่เขียนไว้ข้างล่างคือวันที่เก้าทอดกฐิน เลขที่กุมารให้มาก็จะอยู่ในคลิปนะครับอยู่อยู่ในคลิปนี่แหละ